เป็นการเดินแบบครั้งแรกของป้าแต๋นนะครับ สวยไหมป้าแต๋นสวยไหม และจะขาดไปไม่ได้นะครับแฟนคลับมารอตั้งแต่ตีสามแล้วนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับซุปตาจากบ้านกกอกลุงพลครับ ขอขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อยครับขอทางเดินให้ลุงพลเดินหน่อย การเดินแบบครั้งแรกนะครับ ลุงพลรู้รู้งานนะครับรู้คิวเวทีนะครับอย่าดึงลุงพลลงไปนะครับ ให้ลุงพลได้เดินบ้างนะ แฟนคลับขอให้ลุงพลได้เดินหน่อยนะครับให้ทุกคนได้เห็นทั่วๆนะครับลุงพลเขาเดินรันเวย์เดินตรงได้เลยครับครูชาไทยเชิญเลยครับ ว้าว แฟนคลับเปิดทางหน่อยครับเปิดทางหน่อยครับขอนะครับขอขอเปิดทางก่อน
ดีครับผม
ระวังครับระวัง ขอบคุณนะ ขอบคุณมากครับ นะครับ ครับขอทางเลยครับ
นี่ลุงพลมาตะวันนามีแต่คนรักครับ
จอดทำไมตรงนี้เนี่ย ชาไทยชาไทยดูเดี๋ยวทันกี่กี่โมงแล้ว ไอ้อะไอ้น้องไอ้อยู่ไหน
ตั้งแต่เขียนตั้งแต่ กดทางไหน
ชาไทยชาไทย ถ่ายที่สองแต่ลุงพลก่อน
แต่ไปที่แล้วไม่ถึงกกอก
เดี๋ยวผมจะไปลง
ขึ้นรถไปเพื่อจะไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายสองก็จะมีเดินแบบอีกเดี๋ยวผม